สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ ตอนนี้ยายก็ ทานข้าวเช้าแล้วก็พักผ่อน นี่ หลับ หมอมาตรวจเรียบร้อยแล้ว เอ่อ หมอมาตรวจเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไข้ก็ปกติ ไข้ก็ปกติ แต่ว่ายายบอกว่าเหนื่อย เหนื่อยมันจะมาเป็น เขาเรียกอะไร มาเป็นช่วงๆอ่ะ พูดไม่ถูกอ่ะ แบบว่า ปุ๊บปั๊บแล้วก็เหนื่อย เหนื่อย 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 แล้วก็ค่อยยังชั่ว แล้วก็เหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยอีกอ่ะ หมอบอกว่าต้องดูอาการแล้วก็ให้ยา ให้ยาอีก แต่ไม่มีอะไรมากมายหรอก ยาก็จะเป็นยา เนี่ย ยาคลายเครียด เปลี่ยนยานอนหลับ อืม เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนตัวยา เพราะว่าเมื่อคืนนี้ หมอฉีดยานอนหลับให้ หมอก็ฉีดยานอนหลับให้ แล้วก็ ยายก็ไม่หลับจนถึง ห้าทุ่มเมื่อคืนนี้ หมอเขาฉีดยาให้ตั้งแต่น่าจะเป็น สิบหกนาฬิกาหรือเปล่านี่แหละ ช่วงเข้ามานอน สิบหก หรือ หรือบ่ายสองนี่แหละ เอ้ย หรือ หรืออัน สิบห้านาฬิกานี่แหละ เพราะว่า น้าฝนพาเข้ามาห้องก่อน น้าต่ายตรวจเสร็จอะไรเรียบร้อยแล้วก็น้าต่ายก็ไปซื้อสีเมื่อวานนี้ ยายเมื่อคืนนี้ก็ห้าทุ่มยังไม่หลับ ธรรมดาฉีดยาเนี่ย ฉีดยานอนหลับนี่ ก็คงจะไม่นานนะ ก็หลับ แต่เมื่อคืนนี้ห้าทุ่ม ห้าทุ่ม แล้ววันนี้หมอมาตรวจหมอจะเปลี่ยนยาให้นะคะ หมอจะเปลี่ยนเป็น ไม่รู้อะ ไม่รู้จะเปลี่ยนเป็นแบบไหน แต่หมอเขามาตรวจแล้ว หมอบอก หมอเขาบอกว่าจะเปลี่ยนเป็นยาตัวใหม่ให้นะคะ เดี๋ยวต้องรอดูว่า เออ เป็นตัวไหนนะ เดี๋ยวเราไปดู ยายแก แกยังไม่หลับหรอก แกยังไม่หลับหรอก แกพยายาม แกเหมือนแกพยายามที่จะ พักสายตา อืม แกพยายาม แกพยายามที่จะพักสายตานะ แล้วเราก็จะไม่กวน เดี๋ยวเราจะออกไปกินข้าวกันค่ะ ยังไม่กินข้าวเช้าเลย เราต้องออกไปกินข้าวเช้าก่อน เดี๋ยวให้ยายพักผ่อน เดี๋ยวกลับมาดูอีกทีค่ะ ไปซื้อกับข้าวมาแล้ว ไม่กินข้างนอก เดี๋ยวยายไม่มีเพื่อนอยู่ เนี่ยนะ ยายกินขนม ซื้อขนม ซื้อขนมไข่ ยูโร มาให้แกด้วย ขนาดกินยาแล้วยังไม่หลับไม่นอน ตื่นก็ตื่นตั้งแต่เช้านะยายอ่ะ อืม ยายกินไหมกะเพราทะเล กินไหมกะเพราทะเล ใส่กล่องใหญ่นะเปลี่ยน เดี๋ยวได้ล้างจานใหม่มาค่ะทุกคน กินข้าว กินข้าวกินข้าว ถ้าออกไปกินข้างนอกมันหนาวอากาศอากาศข้างนอกเย็นมากเลยยายวันนี้ ยังไม่ได้โทรถามนะเสริมเลย ช่างสี มาทาหรือยัง มันบอลำไรดิ เดี๋ยวดูรอบนี้อาการจะดีขึ้นไหม อาการแบบ รอบก่อนก็ดีขึ้นนะใช่ไหมยายที่หมอเขาให้กลับรอบก่อนอืมมันมันโบวินมันโบวิง แล้วก็มันไม่เหนื่อยเหมือนวูบวูบวาบอ่ะ อืม เอาบางหนังนะ แต่ไม่หลับไม่นอน ขนาดยานอนหลับยังเอาไม่อยู่เลยทุกคน เผ็ด กะเพรามันก็เผ็ด กุ้งเนี่ยสงสัยจะมาไกลมากแม่
อะไร
กุ้งกับปลาหมึกมาไกลมาก มันเหลือตัวน้อยๆเอง
ทำไง
มาไกลมาก เฝ้า วันนี้เฝ้ายายอยู่โรงพยาบาล ก็เอาใจช่วย คนที่ไปศาลมุกดาหารด้วยนะคะวันนี้ อันที่จริงตั้งตั้งใจว่าจะไปวันนี้อืมไปให้กำลังใจทุกๆท่านนะคะวันนี้ มันก็เลย ไม่ได้ไปน่าจะพรุ่งนี้ก็น่าจะไม่ได้ไป <laughs> น้าต่ายก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ ช่วยนะคะ เจ้ากับเบิ่งเบิ่งหนังก่อน ดูละครเรื่อยๆ เมื่อไหร่ไม่รู้นะ ไม่รู้เมื่อไหร่แกจะหลับนะเออเอาจริงๆยาก็ให้กินไปแล้ว ไม่ใช่ใช่ไหม เอาน้ำมา เอาน้ำไหม โอ้น้ำ เอาแบบเปิด นั่งเบิ่งหนังหมดละจนกว่าสิเมื่อยเมื่อยจังหลับ
ว่าสิให้มันหลับมันบ่หลับ
ได้เคยจะได้กินน้ำกินแล้วก็จะเหลือประมาณนี้ กินน้ำบ่
ผู้ผู้เขาอ้วนเขากินน้ำหลายหลาย
น้าเสริมจะเป็นคนกินน้ำเยอะมาก ค่อยนี่กินแค่วันละครั้งก็อยู่ได้ แต่ค่อยไม่ชอบกินน้ำเย็น พอก็บุกเข้ามากินน้ำเย็นเนี่ยน้าเสริมกับป้าแจงจะชอบกินน้ำเย็น
โอ้ยเย็น
เย็นกัน เบื้องหนังเราก็กิน กินให้ อิ่มแล้วก็นอนพัก จะได้หลับอ่าจะได้หลับ ค่อยกินข้าวก่อน มัน ค่อยก็เหนื่อยวันนี้ค่อยจะหลับข่อยสิหลับนี่จากเล่าเด้อมื้อนี้ยามกลางเว้นเนี่ยข่อยสิหลับเมื่อคืนนี่ข่อยหนาว
หนาวอยู่บ่เมื่อคืน
อืมหนาว ค่อยเอาถุงเท้ามาอยู่นะแต่ค่อยไม่ได้ใส่ ดึกๆมากข่อยว่าสิลุกมาปิดพัดลมอยู่
เออ
อืม เดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย